สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พาพี่น้องมากินลูกชิ้น แล้วก็ไส้กรอกเห็ดนางรมเห็ดนางรมครับพี่น้องพูดก็ไม่ชัดขอโทษเลยนะครับพี่น้อง นึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ลูกชิ้นไส้กรอกเห็ดนางรมนึ่งครับพี่น้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับพี่น้องนี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้ซื้อเอานะคะพี่น้อง
ใช่ครับ
มาเพิ่มมะนาวเนาะมันไม่ค่อยเปรี้ยว
ใช่ครับ แล้วก็ผักก็มีผักกาดขาวกะหล่ำปีแตงกวา
แครอท
แครอทครับพี่น้อง ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มาพี่น้องแซ่บๆเลยกันครับ
ชิมดู
ลูกชิ้นหนึ่งครับพี่น้อง
ลูกชิ้นหมูนะคะพี่น้องอันนี้
ครับ เห็ดนางรมครับพี่น้อง หนึ่งเนาะ
เคยกินแล้วแบบทอดเนาะ
ครับ
หรือแต่แบบปิ้งกับแบบย่างนะคะพี่น้องอ๋อไม่ใช่ ขอโทษแบบปิ้งกับแบบนึ่งนะคะพี่น้อง อืม น้ำจิ้มเปรี้ยวมากเลยเนาะแซ่บมาก
น้ำจิ้มสุดยอดมากครับพี่น้อง น้ำจิ้ม เด็ดมากครับพี่น้อง สุดยอดจริงๆครับ ของโปรดครับพี่น้อง
ค่ะ
มาพี่น้องกินข้าว อ้าวแม่ <laughs> กินลูกจิ้นเนี่ยก็ใส่กรอกเนี่ยก็เฮ็บหนึ่งเลยค่ะเนาะ กินกับน้ำจิ้มนะฮะ อืม ผักกำก็ไม่แกง แล้วก็ ผักกาดโมลา แล้วก็นั่นนะ
แล้ว
ผักปึกเหลืองหัวผักปึกเนี่ยค่ะเนาะ
น้ำจิ้มเยอะมากนะคะพี่น้อง
มีหมูลายผักกาดลุงเนี่ยค่ะเนาะกินแล้วกัน <laughs>
เห็ดนางรม ดอกใหญ่มากนะคะพี่น้อง มนหั่นเป็นชิ้นบางๆแล้วก็นึ่ง
แลงซื้อมาจากแมคโครครับพี่น้อง ผัดกินก็อร่อยนะเห็ดนางรม
ผัดน้ำมันหอย
ใช่ครับ
กินเยอะๆ ลูกชิ้นเอ็นหมูเนาะ
ใช่ครับ
เวลาเคี้ยวจะกรึบๆเลยนะคะพี่น้อง
อืม อากาศอากาศเริ่มร้อนแล้วนะ ไม่ค่อยมีหนาวครับพี่น้อง หนาวก็ช่วงเช้านิดๆเนาะ
อืม เห็ดจะนึ่งนานกว่าไส้กรอกกับ ลูกชิ้นนะคะพี่น้องเพราะว่ากลัวมันไม่สุกเนาะ
ใช่ครับ อืม
มันลื่นนะคะพี่น้อง นึ่งผัดน้ำมันหอยลื่น
อร่อยจริงๆครับพี่น้อง สำหรับเราสองคนเนาะ แค่นี้ก็อร่อยมากครับพี่น้อง
เมนูง่ายๆนะครับพี่น้อง
ครับ ไม่เห็นใช่กว่าค่ะ
กินเยอะ <laughs> กินเยอะๆเลย เห็ดนึ่งหวานเนาะ
อืมอากาศมันมันร้อนจัง
อืม น้ำนี่ไม่ต้องไม่ต้องแบบ ใช้น้ำร้อนเนาะ เวลาอาบน้ำ มันร้อนมากนะคะพี่น้อง
อืม
<laughs> เสียบต้องพักกินน้ำนะคะพี่น้องคุณแรกค่ะ
น้ำจิ้มแซ่บจริงๆครับพี่น้อง
กระเทียมใส่เป็นชิ้นใหญ่เลยเนาะ
ใช่ครับ ยังซื้อมาแบบน้ำจิ้มแบบที่เขาวาง ขายตามร้านแบบ ร้าน อาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องเนาะถึงแซ่บมากครับพี่น้อง
อันนี้ ยังไม่อร่อยเท่าที่ น้ำจิ้มที่เขาให้มากับกุ้ง ตรงลำสอง
อ๋อ
น่าจะเผ็ดแล้วก็เปรี้ยว แล้วก็กลิ่นกระเทียมก็ไม่แรงนะคะพี่น้อง
แต่ว่าอันนี้ก็ถึงว่าสุดยอดนะ
อืม คุณแดงเขาบอกว่าหิวข้าวมาก มนก็เลยนึ่งเยอะนะคะพี่น้อง
แซ่บจริงๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ